สวัสดีค่ะพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะก็พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะยังคงมีข่าวมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะคะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเวลาที่ติดตามรับชมได้ก็เป็นช่วงของ8 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าแล้วก็2 ทุ่มถึง3 ทุ่มออกอากาศซ้ำรับชมได้อีกครั้งค่ะในช่วงเวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 3แล้วก็ตี 2ถึงตี 3ส่วนวันอาทิตย์นะคะก็จะสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะคะว่าในรอบสัปดาห์เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนบ้างแล้วเราก็จะไปถ่ายทำกันนอกสถานที่นะคะก็จะไปกันแต่ละพื้นที่คือไปครบกันทุกที่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารจะเป็นรีสอร์ทหรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดระนองนะคะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้รู้จักจังหวัดระนองมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าระนองของเรามีที่สวยๆงามๆอีกมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมีดิฉันวรรณาสุวัฒนาเมธากุลค่ะรับหน้าที่ดำเนินรายการชายเดี่ยวนะคะวันนี้เนื่องจากว่าคุณสรายุทธติดภารกิจนะคะก็สลับกันเมื่อวานดิฉันก็ติดภารกิจช่วงนี้ก็มา ให้คุณผู้ชมนะคะมาเล่าข่าวคุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะซึ่งข่าวแรกก็เป็นเรื่องของการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ในส่วนของทางวชช.หรือว่าวิทยาลัยชุมชนจังหวัดระนองค่ะก็เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2556 ซึ่งก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2556 ค่ะ วิทยาลัยชุมชนระนองค่ะเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2556 ซึ่งก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2556 ค่ะ เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะนางพรชิต ซี่บุญจิตผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนระนองค่ะก็ได้เปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าวของระนองแชนแนลนะคะว่าวิทยาลัยชุมชนระนองภายใต้การดูแลของสำนักงานบริหารงานวิทยาลัยชุมชนเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปี 2556 โดยเปิดรับสมัครแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2556 ซึ่งวิทยาลัยชุมชนระนองเป็นสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาแห่งหนึ่งที่มีการมุ่งเน้นการเรียนการสอนที่เข้าถึงชุมชนเพื่อคนในชุมชนอย่างแท้จริงแล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับความรู้และนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันซึ่งทางวิทยาลัยชุมชนระนองก็ไม่ได้เปิดรับนักศึกษาในภาคปกติอย่างเดียวนะคะที่ผ่านมาก็มีการเปิดสอนหลักสูตรระยะสั้นให้กับผู้ที่สนใจด้วยอย่างเช่นหลักสูตรภาษาอังกฤษภาษาพม่าตามที่ประชาชนในท้องถิ่นมีความต้องการค่ะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนระนองได้กล่าวด้วยนะคะว่าในส่วนหลักสูตรภาคปกติที่วิทยาลัยชุมชนเปิดรับในขณะนี้ก็คือหลักสูตรเรียนวันเสาร์และก็วันอาทิตย์มีให้เลือก4สาขาสาขาปกครองท้องถิ่นสาขาคอมพิวเตอร์สาขาการจัดการทั่วไปและสาขาปฐมวัยโดยวิทยาลัยก็จะมีการจัดการเรียนการสอนในทุกอำเภอในส่วนของกะเปอร์เขาจะมีการจัดการเรียนที่โรงเรียนกะเปอร์วิทยาที่กระบุรีก็จัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนกระบุรีวิทยาที่อำเภอสุขสำราญค่ะจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนบ้านภูเขาทองแล้วก็ในเมืองเนี่ยจัดการเรียนที่ศูนย์วิทยาลัยชุมชนซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนพิชัยรัตนาคารค่ะ
สำหรับในปีการศึกษา 2556 ก็อยากจะประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวมายัง ทุกๆท่านนะคะที่สนใจในเรื่องของการศึกษาในระดับอนุปริญญานะคะของวิทยาลัยชุมชนระนอง ซึ่งขณะนี้มีแผนที่จะรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2556 นะคะ ซึ่งผ่านการเห็นชอบ นะคะของสภาในการอนุมัติให้เปิดหลักสูตร ที่มีมาตรฐานนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างของการรับสมัครอยู่ ผู้ที่มีคุณสมบัติตามประกาศของวิทยาลัยชุมชน ก็คือผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือม.6 แล้วก็เทียบเท่านะคะ สามารถที่จะเข้ามาสมัครโดยใช้หลักฐานตามประกาศนะคะ สาขาที่เปิดสอนก็จะมีสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น สาขาการศึกษาปฐมวัย สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาการจัดการทั่วไปนะคะ และก็สาขาการส่งเสริมผู้สูงอายุในชุมชน สำหรับเป้าหมายของการรับสมัครนักศึกษาในระดับอนุปริญญาในปีนี้ จะมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 270 คน แต่ถ้าหากว่ามีจำนวนมากกว่านี้นะคะ เราก็ยินดีรับ เพราะว่าทางวิทยาลัยเป็นวิทยาลัยที่เปิดโอกาสทางการศึกษา เพราะฉะนั้นก็จะให้โอกาสกับทุกๆท่านนะคะ ที่ เดินเข้ามาสมัครนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็กำลังรับสมัครกันอยู่จนถึง สิ้นเดือนเมษายน 2556 นะคะ ก่อนที่จะ เริ่มต้นในการเรียนตามหลักสูตรปกติในระดับอนุปริญญาของแต่ละสาขา ซึ่งก็จะใช้เวลาเรียนจำนวนทั้งสิ้น 7 ภาคเรียนด้วยกันนะคะ ภาคเรียนละประมาณ 4 เดือน ก็จำเป็นที่จะต้องเรียนพื้นฐานให้มีความพร้อมพอนะคะ วิชาพื้นฐานที่จะเรียนในระยะเวลา 1 เดือน ซึ่งคิดว่าน่าจะเปิดเรียนในช่วงของเดือนพฤษภาคม ก็คือวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์ แล้วก็วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นวิชาในยุคสมัยใหม่ที่จำเป็นต้องใช้ เมื่อมีความพร้อมนะคะ ในการประเมินและผ่านเกณฑ์ก็ถือว่าท่านมีความรู้ มีทักษะเพียงพอที่จะเรียนในระดับอนุปริญญาได้ แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่ผ่านเกณฑ์ของการประเมินก็มาเรียนซ่อมเสริมนะคะ ก็คิดว่านักศึกษา จะสามารถเรียนในวิชาต่างๆได้จนประสบความสำเร็จตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ หรือถ้าหากว่าบางท่านเนี่ยในระหว่างการเรียนเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคในระหว่างเรียน ไม่สามารถเรียนจบภายในระยะเวลาที่กำหนดคือ 7 ภาคเรียน ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมมาเก็บหน่วยกิตเพิ่มเติม โดยใช้ระยะเวลาไม่เกิน 2 เท่าของภาคเรียนปกติก็คือ 3 ปีนะคะ ถ้าเป็นภาคเรียนปกติ แต่ถ้าในระยะเวลา 6 ปีนี้ท่านก็สามารถที่จะ เป็นดำรงสภาพของการเป็นนักศึกษาอยู่ได้ทุกเทอมนะคะ โดยที่ไม่ทิ้งขาดไปเลยนะคะ สาเหตุที่เราสามารถจัดการศึกษาได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง เนื่องจากนโยบายของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนเป็นงบประมาณ นะคะ ในการที่จะทำให้สถานศึกษานั้นสามารถจัดการศึกษาได้ อย่างมีคุณภาพนะคะ อาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษก็ผ่านการพิจารณา คัดกรองมาเพื่อที่จะถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็ความรู้ความสามารถเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นชุมชนของเรา
ท่านใดที่มีความสนใจนะคะที่ต้องการจะไปสมัครเรียนก็สามารถที่จะไปสมัครได้ด้วยตัวเองเลยนะคะที่วิทยาลัยชุมชนระนองโดยเตรียมหลักฐานไปด้วยนะคะอย่างเช่นสำเนาวุฒิการศึกษาม.6 หรือว่าเทียบเท่ารูปถ่าย2 นิ้ว4 รูปสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนก็ให้ไปยื่นได้นะคะหรือว่าโทรสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 077-821-068 สมัครได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการก็จะหมดเขตรับสมัครในวันที่ 30 เมษายนนี้ค่ะ มาดูเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลกันบ้างนะคะนี่ก็เป็นเรื่องการแข่งขันฟุตบอลทรายแดงเราก็ไปตามข่าวมาหลังจากที่มีการแข่งขันมาแล้วนะคะก็ไปดูรอบชิงชนะเลิศกันนะคะว่าการแข่งขันฟุตบอลทรายแดงรอบชิงชนะเลิศใครที่เป็นผู้ชนะเลิศค่ะจบแล้วค่ะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีตำบลทรายแดงจัดต่อเนื่องมา 5 ปีแล้วนะคะก็ได้รับการสนับสนุนและก็ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันมีมากมายขึ้นทุกปีค่ะเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะที่โรงเรียนบ้านทรายแดงก็มีการแข่งขันฟุตบอลทรายแดงประเพณีรอบชิงชนะเลิศนะคะประจำปีการศึกษาประจำปี 2556 ค่ะโดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลทรายแดงและภาคเอกชนในจังหวัดระนองซึ่งในวันที่ 11 มีนาคมก็เป็นรอบชิงชนะเลิศของทั้ง 4 รุ่นนะคะก็มีรุ่น เยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปี เยาวชนอายุไม่เกิน 14 ปี รุ่นอายุ 35 ปีขึ้นไปแล้วก็รุ่นประชาชนทั่วไปค่ะ นายสุธีมนต์รุจเจริญพงศ์ผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันค่ะก็ได้กล่าวว่าต้องขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนในทุกภาคส่วนทางองค์การบริหารส่วนตำบลทรายแดงแล้วก็ภาคเอกชนทุกท่านค่ะที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาและก็จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาดีๆแบบนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เยาวชนและก็พี่น้องประชาชนทั่วไปได้ออกกำลังกายห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็เพื่อเป็นการฝึกทักษะของเยาวชนบ้านเราให้ได้มีการพัฒนาด้านการกีฬาฟุตซอลที่มีคุณภาพที่ดีต่อไปค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอัครชัยเอกบรรพงศ์ครับผู้สื่อข่าวระนองแชนแนลนะครับ TV ของคนระนองทุกๆคนนะครับผมเดินทางลงมาที่บ้านทรายแดงครับตำบลทรายแดงตรงนี้อยู่กับการแข่งขันฟุตบอล รายการนี้เขาเรียกว่า ทรายแดง
กีฬา
กีฬา
ประเพณีครับประเพณี
เป็นประเพณีถ้าเป็นประเพณีนี่แสดงว่าจัดมา3 ปี
จัดมาต่อเนื่อง 5 ปีแล้วครับ
ขึ้น นะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่สุธีมนต์ครับพี่เป็นประธานชมรมฟุตซอลทรายแดงนะครับฟุตบอลทรายแดงนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
5ปีแล้ว ใช่ครับ ประธานชมรมฟุตบอลทรายแดง
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ครับ
เรียบร้อยดีครับ
ครับ
ปกติ เราจะ ไม่มีมาตรฐานแต่ปีนี้มาตรฐานดีมาก
ครับ
ถือว่าได้รับความร่วมมือจากหลายๆส่วน
สังเกตสนามมาตรฐานกรรมการมาตรฐาน
ใช่ครับ กรรมการมาตรฐาน
นะครับวันนี้เรามีชิงกันทั้งหมดกี่รุ่นครับ
มีชิงทั้งหมด4รุ่นครับ
ครับ
รุ่นอายุไม่เกิน12 ปี 14 ปีรุ่นประชาชนทั่วไปแล้วก็รุ่นอายุ35
ครับ
ปีขึ้นไปครับ
นะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทีม ผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงอายุสูง <laughs> นะครับท่านสจ.ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะสจ.ลุงวันนี้เป็นไงบ้างครับพาคนแก่มาทรมานไหมครับเนี่ย
ก็ พร้อมเต็มที่ครับเที่ยวนี้ก็ในเมืองเพิ่งตกรอบมากะมาเอาแชมป์ที่นี่
ครับ
<laughs> ทีมสอยรุ่งส่งตลอดครับ
สจ.ลุงส่งแพ้ชนะส่งหมด
ส่งตลอดครับร่วมสนุกครับร่วมกิจกรรม คือถ้ามีกีฬาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะส่งทีมไปร่วมทุกครั้ง
ครับ
ตั้ง10 กว่าปีแล้วแต่เดิมนี่ใช้ชื่อว่านฤมิน
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสจรุ่ง
ตอนนี้เป็นทีมสจ.ลุงคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่สจ.ลุงใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับทีมสมาชิกเป็นไงบ้างครับวันนี้ความพร้อมร่างกาย
เต็มที่เต็มที่ครับเต็มที่
ฟิตไหมครับ
โอ้เต็มร้อยครับเกินร้อยเกินร้อย
เดี๋ยวค่อยดูนะครับคุณผู้ชมว่าเกินร้อยนี่ขาจะพันกันในสนามหรือเปล่าเพราะว่ากำลังจะลงแข่งในอีกไม่เกิน5 นาทีข้างหน้านี้นะครับที่เหลือเป็นไงบ้างครับ
ก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ไปเข้าไปไหว้หลวงพ่อในวัดยัง ผมเห็นมีหลวงพ่อสงฆ์หลวงปู่ทวดนะฮะ
พอดีเรามาแข่งในวัดด้วย
มาแข่งในวัดเอาละครับวันนี้ก็ขอให้ทีมแข่งโชคดีทีมสจ.ลุงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวยังมีทีมเยาวชนทีมอะไรอีกหลายทีมเลยวันนี้เป็นวันรอบชิงนะครับ
วันนี้วันสุดท้าย
ทางด้านของประธานครับประธานชมรมฟุตบอล ทรายแดง
ครับผม
อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องชาวทรายแดงชาวระนองบ้างครับผ่านระนองชาแนลครับ
ฝากขอบคุณระนองชาแนลขอบคุณแฟนบอล รวมไปถึงผู้ที่สนใจติดตาม ชมรมฟุตบอลทรายแดงที่จัดต่อเนื่องมา 5 ปี
ครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาตรงนี้ครับ
ครับ
ปีหน้าเราก็จัดไปเรื่อยๆครับผม
เอาแล้วครับ ครับเราก็จะมาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับว่า กิจกรรมของชุมชนไหนก็แล้วแต่ครับทั่วจังหวัดระนองนะครับเราก็จะไปกันทุกพื้นที่สังเกตได้ตอนนี้ครับที่ไหนมีงานที่นั่นก็จะมีระนองแชนแนลทุกที่เลยครับเดี๋ยวเราไปชมคู่ต่อไปกันก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีพิธีมอบรางวัลกันเลยนะครับแข่งเสร็จก็มอบกันเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
การแข่งขันเริ่มในรุ่นแรกนะคะทีมเยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปี ทีมฉลามน้อยก็พบกับทีมเข้าฟาชี แล้วก็เป็นทีมฉลามน้อยที่เป็นฝ่ายเอาชนะทีมเข้าฟาชีไปได้3-0 ส่วนรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีก็เป็นทีมไฟติ้งที่เอาชนะทีมสุดล่อ FC ไปอย่างสนุก5-4 ค่ะ อันนี้ซูซี่นะคะ ในการแข่งขันอีกรุ่นที่เป็นไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้ ในรุ่นอายุ 35 ปีขึ้นไปโดยทีมซอจอรุ้งพบกับทีมซอทอจิมกราบุรี เป็นการแข่งขันคู่เดียวที่ยืดเยื้อที่สุด ซึ่งก็ เหนียวด้วยกันทั้งคู่นะคะ โดยในครึ่งแรกทีมซอจอรุ้งนำไปก้อน 1-0 พอเข้าสู่ช่วงที่2ก็เริ่มเกมได้ไม่นานทีมซอทอจิมก็ตีเสมอเป็น 1-1 และอีก 5 นาทีต่อมาก็ขึ้นนำไปเป็น 2-1 ทีมซอทอจิมก็ดีใจได้ไม่นานค่ะ ก่อนหมดเวลา 5 นาที ทีมซอจอรุ้งก็ตีเสมอได้เป็น2-2ก้อนที่กรรมการจะเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันจึงต้องมีการตัดสินโดยการยิงจุดโทษนะคะ แต่ก็ยังจบไม่ลงเพราะว่ายิงจุดโทษเสมอกันไป 4-4 อีกค่ะ สุดท้ายก็ต้องตัดสินกันแบบลูกต่อลูกดวลกันเลยใครยิงพลาดแพ้ทันที ก็เป็นที่แน่นอนนะคะว่าทางด้านทีมซอจอรุงก็ยิงได้เฉียบคมกว่าเอาชนะไปได้8-7 ก็ลุ้นกันไปอย่างสนุกสนานและก็มันเลยทีเดียวนะคะในส่วนของการแข่งขันในรุ่น 35 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็นการ พบกันระหว่างทีมหินกับทีมช้างเอ อันนี้เป็นการแข่งขันคู่สุดท้ายนะคะ เป็นการพบกันระหว่างทีมหินช้างเอกับทีมแพโกเหลง แล้วก็เป็นทีมแพโกเหลงที่เฉียบคมกว่าเอาชนะหินช้างเอไป3-0 ก็จบลงอย่างสวยงามสำหรับการแข่งขันฟุตซอลประเพณีนะคะ ทรายแดงที่มีขึ้นต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 5 แล้วค่ะ
ครับเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านพ้นกันไปนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะฮะเป็นฟุตบอล 5 คนของ ทรายแดงนะครับโดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลทรายแดงนะครับซึ่งทางด้านของทีมสจรุ่งอย่างที่สัญญากันไว้ตั้งแต่ช่วงแรกที่เราสัมภาษณ์ว่าจะมาเอาชัยชนะใน วันนี้ หลังจากที่ในเมืองแพ้มาตลอดใช่ไหม นะครับแล้วก็วันนี้ทำได้นะครับทีมสจรุ่งนะครับได้แชมป์ในรุ่นอายุ35 ปีนะครับถึงแม้ว่าพี่เขาจะดูไม่ถึงนะครับนะฮะก็เป็นฟุตบอลประเพณีนะครับต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 5 ของอบต.ทรายแดงนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมดูไปนะครับก็เป็นรุ่นเยาวชน 14 ปีนะครับก็ทีมไฟติ้งก็เป็นฝ่ายเอาชนะทีมสุดหล่อ FC ไปนะครับก็ได้รับแชมป์ไปวันนี้เป็นรอบชิงหมดเลยนะครับเราแข่งกันมากี่นัดแล้วครับสจรุ่งครับ
นัดนี้นัดที่3ครับ
นัดที่ 3 ก็ชิงเลย
ครับ ชิงเลยครับ
แล้วเป็นไงครับเมื่อสักครู่ยิงลูกโทษกัปตันทีมยิงไม่เข้าเป็นไงครับ
ก็เรื่องปกติครับ <laughs> เรื่องปกติยิงไม่เข้าตลอดอยู่แล้ว
ก็ ทั้งสองทีมเมื่อสักครู่ยิงไม่เข้านะครับก็ต้องเป็นแบบ one by one แบบใครยิงเข้าชนะใครพลาดก็แพ้เลยนะครับเป็นไงบ้างวันนี้เหงื่อแตกกันเลยพี่ๆครับ
สุดครับจะเป็นลมแล้วอย่าดมอย่าดม
ครับ พี่ไม้ผมว่าต้องทานผลไม้เยอะกว่านี้นะ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับก็มาร่วมเรียกว่ามาร่วมสนับสนุนกันมาร่วมสนุกสนานกันนะครับกับเยาวชนด้วยนะครับกับพี่น้องชาวทรายแดงด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ แชมป์ครั้งแรกครับแชมป์ครั้งแรกโอ้โห
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของการแข่งขันฟุตซอลทรายแดงนะคะในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนครั้งต่อไปจากการแข่งขันเมื่อไรอย่างไรก็จะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะเรื่องกีฬาผ่านไปค่ะก็มาดูเรื่องของการทำความดีกันนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลราชกรูดเขาก็มีจิตอาสานะคะที่จะจัดให้ความรู้ในเรื่องของโรคเอสให้กับน้องๆแล้วก็เยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดระนองค่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาค่ะให้ความรู้แก่เด็กและก็เยาวชนโดยที่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยคนดีซี่ระนองอีกคนหนึ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลราชกรูดออกทำกิจกรรมให้ความรู้กับน้องๆที่เป็นเยาวชนเพื่อที่จะเผยแผ่ของภัยโรคเอดส์ที่แพร่ระบาดในพื้นที่ของจังหวัดระนองค่ะ เมื่อวันที่ 11 มีนาคมนะคะช่วงเช้าเวลาประมาณ 9:30 น.ค่ะผู้สื่อข่าวของระนองแชนแนลนะคะก็ได้ไปลงดูพื้นที่กิจกรรมในการที่จะให้ความรู้ในการป้องกันโรคเอสในเยาวชนของจังหวัดระนองของนางดวงพรฮิตสวานิชนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลราชกรูดอำเภอเมืองจังหวัดระนองแล้วก็เป็นอสม.ตำบลราชกรูดด้วยนะคะก็ได้มีจิตอาสาออกทำกิจกรรมสาธารณะให้ความรู้กับเด็กและก็เยาวชนในสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดระนองโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์และก็ผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเพื่อที่จะนำความรู้เกี่ยวกับภัยโรคเอสเนี่ยไปเผยแผ่นะคะให้กับน้องๆในจังหวัดระนองแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับภัยเอสที่กำลังแพร่ระบาดในจังหวัดระนองโดยเป็นการแนะนำการใช้ชีวิตความเป็นอยู่การกินการนอนแล้วก็การอยู่รวมกันกับผู้ที่ติดเชื้อเอสในชีวิตประจำวันค่ะ นางดวงพรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ได้เปิดเผยกับทีมงานของผู้สื่อข่าวระนองแชนแนลค่ะว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลราชกรูดฝ่ายปกครองมา2 สมัยแล้วค่ะแล้วก็เป็นอสม.ตำบลราชกรูดมามากกว่า30 ปีแล้วหลังที่จบการศึกษาแล้วก็มาสร้างครอบครัวที่ตำบลราชกรูดปัจจุบันก็มีบุตร5 คนแล้วซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว3 คนในส่วนของภาระหน้าที่ของผู้นำหมู่บ้านตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเย็นเนี่ยก็จะมีการตระเวนเดินไปตามหมู่บ้านนะคะโดยไปถาม สารทุกข์สุขดิบนะคะว่าเป็นยังไงในครอบครัวของประจำหมู่บ้านเหตุผลที่ได้เข้ามาทำแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีบุตรชายอยู่คนหนึ่งป่วยเป็นโรคเอดส์นั่นเองนะคะปัจจุบันก็เสียชีวิตไปแล้ว1 เดือนก่อนที่ลูกชายจะจากไปลูกชายก็ได้ฝากฝังไว้กับตัวเองนะคะว่าให้นำความรู้ของภัยด้านเชื้อเอดส์เนี่ยไปให้ความรู้กับน้องๆแล้วก็เยาวชนในจังหวัดระนองค่ะเพื่อที่จะไม่ให้น้องๆเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโรคเอดส์แล้วก็รู้จักวิธีป้องกันรู้จักวิธีรักษาที่ถูกต้องโดยการให้ความรู้ทุกครั้งเพื่อเป็นการ ให้ทานแก่บุตรชายของตนเองที่เสียชีวิตไปนั่นเองนะคะ สำหรับในการทำงานของคุณดวงพรนะคะก็มีการยึดหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักค่ะซึ่งก็ได้ระลึกเสมอค่ะว่าเราเกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทยหายใจลดไปวันๆถ้าเราไม่สร้างคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินนะคะเราก็ควรจะสร้างประโยชน์เราก็ไม่ควรจะเป็นภาระให้กับสังคมนะคะโดยในการทำจิตอาสาในครั้งนี้ก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นหวังอยู่สิ่งเดียวก็คือทำอย่างไรให้เด็ก กับเยาวชนแล้วก็เด็กในพื้นที่ของจังหวัดระนองห่างไกลกับโรคเอดส์แล้วก็เรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันสมควรนะคะ
การเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็สามารถที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ซึ่งเฉพาะวันนี้ดิฉันจะได้มาคุยกับนักเรียนผู้เข้ารับการอบรมประมาณ100 คนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษา การป้องกันโรคเอดส์และการ ตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับเยาวชนนะคะการที่ดิฉันได้ทำงานตรงนี้ไม่ได้คิดว่าหวังผลประโยชน์อะไร แต่สิ่งที่ได้ทำคือมีความสุขทางด้านจิตใจนะคะ ที่ได้ถ่ายทอดจากประสบการณ์ของในชีวิตที่ลูกชายนะคะบุตรชายได้สูญเสียชีวิตกับโรคเอดส์เพราะฉะนั้นคำพูดคำสุดท้ายของลูกว่าแม่ขอให้เอาชีวิตลูกเป็นทาน ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ได้ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมของจังหวัดระนองเมื่อปี 2554 นะคะ 54 ปีนี้ก็ได้รับรางวัลที่2อีก ถามว่ารางวัลก็คือกำลังใจนะคะ สิ่งที่จะทำงานก็คือสิ่งที่ลูกชายได้พูดไว้ว่าขอให้เอาชีวิตลูกเป็นทาน ประกอบเป็นความตั้งใจของดิฉันว่า ทำอย่างไรก็ได้ที่จะขออยู่ เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ไม่ว่าดิฉันจะทำงานที่ไหนโดยจริงๆแล้วดิฉันไม่ใช่คนพื้นเพเดิมที่จังหวัดระนองแต่ดิฉันเป็นคนที่จังหวัดแพร่พอดีก็ย้ายตามคุณพ่อซึ่งมาเป็นป่าไม้จังหวัดที่จังหวัดระนองก็ได้มาแต่งงานกับคนจังหวัดระนองนะคะก็ถือว่าณตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในอุดมการณ์ของดิฉันคืออย่างน้อยเราอยู่ที่ไหนเราคนไทยเหมือนกันดิฉันขอทำงาน เพื่อทดแทนคุณของแผ่นดินค่ะก็แรงผลักดันในด้านนี้ก็คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะซึ่งดิฉันเทิดทูนนะคะเพราะเราได้เห็นท่านทรงงานนะคะท่านไม่ได้คิดอะไรเลยเพียงแต่ว่าจะให้ประโยชน์สุขกับประชาชนทั่วไปเพราะฉะนั้นเราเป็นประชาชนของในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็อยากดำเนินตามรอยพระบาทของท่านนะคะที่จะให้ความสุขทุกๆด้านนะคะกับประชาชนที่ซึ่งเราที่มีความสามารถที่จะทำได้ค่ะก็จะขอดำเนินการอย่างนี้ไปตลอดนะคะ ในส่วนที่ว่าเป็นวิทยากรนะคะที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนหญิงวัยเจริญพันธุ์หรือไปช่วยงานด้านอาสาพัฒนาสังคมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสมันก็ยังมีเป็นอีกงานหนึ่งการดูแลในชุมชนก็เป็นฝ่ายปกครองเพราะฉะนั้นการทำงานตอนนี้อยู่ประมาณ4กระทรวงได้นะคะคือเป็นการอาสานะคะแต่เป็นหลักที่สุดก็คือเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับอสม.ค่ะถ้าเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพทั่วไปนะคะก็ขอให้ประชาชนหันกลับมาดูแลสุขภาพการที่ดูแลสุขภาพเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเมื่อไหร่ที่เราป่วยแล้วเราจะ ไปรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพขอให้คิดตระหนักว่าขอให้สร้างสุขภาพมากกว่าการซ่อมสุขภาพนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับโรคเอดส์ก็ถือว่าให้คิดว่าเอดส์เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเพราะฉะนั้น การที่เราได้ให้ความรู้กับเยาวชนรุ่นต่อๆไปหรือวัยคนทำงานเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะคะเพื่อที่จะเราไม่สามารถที่จะให้เอดส์หมดไปจากประเทศไทยแต่ทำยังไงให้เอดส์สามารถลดน้อยลงโดยความร่วมมือของประชาชนทั่วไปค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำความดีนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะคะตำบลราชกรูดนะคะที่ได้มีจิตอาสาจากกิจกรรมดีๆให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์กับเด็กๆและก็เยาวชนในพื้นที่จังหวัดระนองนะคะก็ต้องบอกว่ามีน้ำใจที่งดงามนะคะเพราะว่าการทำจิตอาสาเนี่ยไม่ได้หวังผลตอบแทนในเรื่องของเงินหรือว่าปัจจัยใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่ต้องการที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้น้องๆรู้จักเรียนรู้การใช้ชีวิตกับผู้ที่เป็นโรคในโรคเอดส์ในปัจจุบันนะคะแล้วก็รู้จักป้องกันด้วยค่ะก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะที่ได้ร่วมทำกิจกรรมดีๆให้กับเด็กและก็เยาวชนในจังหวัดระนองของเรานะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ รับชมสิ่งดีๆจากทางสถานีก็แล้วก็กลับมารับชมข่าวในช่วงหน้าค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย